สวัสดีครับ
วันนี้เราเล่นกิจกรรมอะไรกันครับ
แยกสี
โอ้ยจำได้ด้วย คัดแยกสี
แยกสี
นี่อุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีกะละมังใส่น้ำพร้อมของเล่นเล็กๆน้อยๆที่ เปียกน้ำได้ ทัพพีไว้ตักของเล่น แล้ว
แบบนี้
สิ่งสำคัญโอ้ยเก่งมาก สิ่งสำคัญคือตะกร้า
ป้า
ตะกร้าสีอะไรครับอันนี้
ชมพู
อันนี้
Red, yellow, blue, blue, purple, green.
อ้าว เล่นเลยครับ ตักให้ถูกนะ ตักผิดเขินเลยล่ะ ตักผิดมันจะเขินนะจ๊ะ ไหนตักขึ้นไหมล่ะ
ไอ้ไอ้ ไอ้
<laughs> สีอะไรไหนบอกด้วยสิครับ
Green,
ฮะ
yellow.
Yellow เก่งมาก Yellow คือสีอะไรนะภาษาไทยเนี่ย หรือ
เหลือง
เก่งมาก
ลาว ในบาร์เนี่ย
ไม่มีบราวน์อันนี้สีอะไรดูใหม่
Red,
ถูกต้อง มีไหม
red,
คุณก็อย่าตักน้ำออกมาสิ เดี๋ยวคุณก็เปียกหรอก
ไม่ใช่มันสีเหลือง ไป
เด็กเขาเอามาปูกันน้ำ นี่วันนี้มีพี่ พุดดิ้ง
แล้วก็สี
ดูท่าคุณเขานั่งเล่นนะครับ
เฮ้ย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 
<laughs> ทำไมท่าเมื่อกี้นั่งแล้วมันไม่เท่เหรอฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เก่งมากอย่างรวดเร็วหมดไปแล้วหนึ่งกะละมัง
ทำไมมันมีสีเหลืองอีกแล้วเหรอ นี่ทำไมสีเหลืองเยอะ
แล้วทำไมคุณพูดเยอะจัง <laughs>
อีกแล้ว
ล้นแล้วครับสีเหลือง เหลืออีกนั่นน่ะ
เดี๋ยว
สีอะไร สีแดงเหรอ นึกว่าสีอะไร อ๋อโอเค โอเค
มันไม่มีสีขาว ร้านใส่สีแดงนะ ใส่แล้ว
เก่งมาก แล้วเราทำอะไรกัน
กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ